ค่ะวันนี้เราจะมาทำกล้วยทอดสูตรง่ายๆกันนะคะ เป็นสูตรที่ใส่น้ำปลานะคะ น้ำปลาก็ไม่ได้ทำให้รสชาติคาวหรือเหม็นน้ำปลานะคะ แต่น้ำปลาจะช่วยชูให้สีของกล้วยทอดนะคะ สีสวยขึ้น แล้วก็คงความกรอบนะคะ ตัวนี้ เราก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ มี งาขาว มีมะพร้าวขูดขาวนะคะ มีน้ำปูนใส มีน้ำปลานะคะ เกลือ แล้วก็ผงฟูนะคะ มีแป้ง แป้งจะใช้สามชนิดนะคะ มีแป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์ นะคะ มีกล้วยของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะมาผสมกันเลยนะคะ ใส่แป้งสามชนิดลงไปเลยค่ะ จะใส่สูตรไว้ใต้คลิปนะคะ ก็ผสมกันให้หมดเลยนะคะ แป้งสามชนิดนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่ผงฟูนะคะ ผสมของแห้งก่อน ค่ะ ก็น้ำตาลทราย งาขาวนะคะ ใส่ไปเลย ผสมให้เข้ากันนะคะ ให้เข้ากัน เราก็จะใส่น้ำปูนใสลงไปเลยนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ คนผสมให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวใส่มะพร้าวขูดขาวลงไปเลยนะคะ ค่ะ เราผสมแป้งให้มีความข้นประมาณนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กล้วยลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ เรา ผ่ากล้วยใส่เข้าไปแล้วนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราจะตักกล้วยลงทอดเลยนะคะ อย่าทอดไฟแรงนะคะ ทอดไฟกลางพอ ทยอยทอดไปนะคะ กล้วยก็จะสีสวยเลย น่ารับประทานเลยนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราตักขึ้นมาดูเลย ก็ สวยเพราะว่าน้ำปลาก็จะช่วยให้สวยแล้วก็กรอบนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ กล้วยทอดของเรานะคะ ลองทำรับประทานดูนะคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะคะ แล้วก็อร่อยนะคะ สามารถที่จะไปเป็นสูตรทำขายได้เลยนะคะ สูตรนี้ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ